สวัสดีครับ <laughs> ออกมาหากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวทีนี้ เออ ปลาก็มันลงไปไหนหมดพี่น้องเอ้ย เวลามากก็มากจนเอาไม่หมดเวลาไม่มีทะเลทั้งทะเลไม่มีปลาที่เราต้องการ ปลาที่เราต้องการมันไม่มีปลาชิงช่างปลากระตัง ปลาเล็กๆแต่ปลาใหญ่ๆไม่อดแต่พี่น้องแต่ปลาใหญ่ไม่มีปลาเล็กมันไม่มีที่เราจะเอา <laughs> หาทั้งวันขนาดเรามีเครื่องไม้เครื่องมีมืออยู่มีโซนออกโซนหน้ามีทั้งซาวมีทั้งดาว เออที่เราจับไม่เห็นเลย อ่า ปลาใหญ่ๆนั้นมีมากแต่เราไม่เอา ต้องการปลาเล็ก ปลาใหญ่เราไม่เอาเราเอาปลาเล็กพี่น้องเอ้ยปลาเล็กๆนี่เรือมาจุ่มมาลุมกันอยู่ตรงนี้ เรือมาเต็มกันตรงนี้จะมีไหมพี่น้อง มีก็พอได้กินได้วางกันมั่งแหละ ต้มน้ำร้อนนะไหมก็เล็ก ก็เล็ก อ่าไม่มีหูว่าคนเหยียกอ่ะ น้ำร้อนต้มละไหมวะ จะไปกินด้วยจักจอกนี่ก็เลย ต้มแล้ววะ ต้มแล้วเดี๋ยวไปกินเลย เราจะได้มาเห็นเรือมันแน่นกันอยู่ตรงนี้หมดทุกลำทุกลำเลยพี่น้อง จะมีหรือเปล่าวันนี้เรือแน่นเลยตรงนี้ ปลานี่แต่ว่ามันขึ้นมันจะขึ้นเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มเป็นใหญ่แล้วก็เรา วิทยุเรียกเพื่อนมา อ่ามาถึงแล้วใคร มีดวงก็ได้พี่น้อง <laughs> วัดดวงกัน หากัน มารวมกลุ่มกันเต็มหมดนี่พี่น้องไม่รู้จะได้ไหมเนี่ยลำแล้วก็ยกอีกแล้ว ยกกันจะวางแล้ว เออจะได้กันไหมเนี่ย ก็ได้ก็ดวงดี ได้ก็ดี ไปกินมั่งน้ำมันก็แพงไปลองเอ้ย ขาดทุนแย่เลย ขอสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากที่มาดูคลิปแล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากสวัสดีครับ